รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้ววินเทจนะครับยี่ห้อ National นะครับโมเดล อาร์ คิว ห้าสามหก นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับรอยเปื้อนรอย นี่นะสินค้ามือสองหลายปีแล้วนะฮะก็ต้องมีรอยบ้างนะครับ มีช่อง เสียบไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ช่องไฟ ดี ซี ไฟลบหกโวลต์นะครับ อันนี้ใส่ถ่านได้ครับถ่านสี่ก้อนถ่านไฟฉายบ้านเรานะครับทดสอบให้เรียบร้อยนะครับใส่ถ่านได้ทดสอบเรียบร้อยนะครับ พกพาได้เลยนะครับพาไปไหนก็สะดวกเลย Made in Japan นะครับตัวนี้ นะครับ สายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับต่อ Line in ได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ผ่านช่อง Line in ไมมิกนะครับไม Line in ไมนะฮะ ทุกอย่างใช้งานเต็มระบบเสาวิทยุหักไม่งอสภาพสวยนะครับนะฮะเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ วิทยุจะทดสอบ เอ เอ็ม ให้ก่อนนะฮะเรื่องขึ้นด้านบนนะครับ เรื่องบนตรงกลางนี้นะครับ เอ เอ็ม นะครับ
ที่หนึ่งรักษาพระองค์
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ อ่าต่อไป เอฟ เอ็ม นะครับ
คือโรคที่เกิดมาจากความเสื่อม
เอฟ เอ็ม บ้านเราจะรับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จนถึง เก้าสิบ นะครับ
บ้านพักของนางสาวณัฐฐาพรเป็นลูกเลี้ยงของนายนพรัตน์อดีตผอ.สำนักพุทธนะคะแล้ว
นี่นะฮะคอเลสเตอรอลที่มันเกิน
เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์
อะไรที่มันไม่ดีที่มันเกินเกินนะครับ
น่าจะได้ถึง เก้าสิบ
วัดเขาทุเรียนตำบลเขาพระ
จุดห้าเมกะเฮิรตซ์ นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ
เนี่ยลากได้ถึงประมาณเก้าสิบ เก้าสิบถึง
สิทธิว
เก้าสิบห้า เก้าสิบจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้นะฮะ
เป็นเป้าหมายหลักในการตรวจค้นค่ะแล้วจุดนี้เราไปจับกุมได้คือเจ้าคุณแจ็คค่ะนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจุดนี้จะมาขยายความให้ฟัง
นะฮะคลื่นบ้านเรานะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ส่วนจุดที่สี่ที่ไปตรวจค้นนะคะเป็นที่ดินตำบลหินตั้งจังหวัดนครนายก
กด play บน record ตรงนี้นะครับปุ่มส้มนะครับ
คือเนื้อที่รวมกันเจ็ดไร่ค่ะมีโฉนดเลขที่โฉนดเสร็จสรรพ
อ่าเข็มบียูแบตเตอรี่ติดปกตินะครับ
จุดที่ห้าคุณผู้ชมเป็นที่ดินในพื้นที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีนครนายกจุดนี้เนื้อที่ประมาณสามไร่นะคะตามโฉนด
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ นะฮะ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
สองจุดนี้เนี่ยทำไมต้องไปดูที่ดิน
อันนี้อาจจะวิทยุลงเทปนะนะครับ
ต้องบอกว่าเป็น มีโฉนดเลขที่โฉนดเสร็จสรรพ
นี่ฮะ แค่อาจจะวิทยุนะครับ
จุดที่ห้าคุณผู้ชมเป็นที่ดินในพื้นที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีนครนายกจุดนี้เนื้อที่ประมาณสามไร่นะคะตามโฉนดสอง
อ่าต่อไประบบ Line in นะครับเปิดอยู่ในโหมดเทปนะครับนะฮะ แล้วกดอ่า <coughs> Play บวก Record เหมือนเดิมนะครับเราจะเปิดแต่ผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะ
พบกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา
นะฮะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ถ้าไม่กด Play บวก Record มันจะไม่ดังมันออกแบบนะวิทยุรุ่นเก่านี้จะออกแบบ มาให้สำหรับอัดโดยเฉพาะต่อเข้าจากตัวนี้เข้าอัดตัวนี้นะลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube นะ เปิดมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับ
หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยพร้อมแล้ว
ก็อัดลงเทปได้เลยนะครับ
นะครับ วันนี้มันหนึ่งห้าสองก็เลยยังไม่ได้ลงในรายละเอียดในสัญญา
เทปเต็มระบบก็หน้าก็หลังเต็มระบบเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ นะฮะ
นะครับว่ามันผิดกฎหมาย นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย พลัง
อ่าทดสอบฟังทดสอบฟังก็ต้องปิดแล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วคอซ้ายนะครับ
วันนี้มันหนึ่งห้าสองก็เลยยังไม่ได้ลงในรายละเอียดในสัญญา
เนี่ยฮะ ตัวนี้มีไมค์ในตัวด้วยนะครับ
นะครับว่ามันผิดกฎหมาย
อันนี้ที่อาจจะอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ
นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยพลัง
อ่า ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ปุ่ม stop ตรงนี้ ปุ่ม eject ตรงนี้นะครับ คนละปุ่มกันนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปครับ
はどまで
ตัวนี้เสียงดีฮะ
笑うち仕事
โทนปรับได้นะครับ
お前もがん。
กอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ
母さんの
เสียงใสฮะ เสียงดีตอนนี้ไม่หยันไม่ยานนะ
赤切れ痛い
เสียงวิทยุติดนะ
生みそすり込む。ね雪も溶けりゃもうすぐ春だべ
เคาน์เตอร์เดินนะครับ นี่เต็มระบบเต็มรูปแบบฮะตัวนี้นะครับ
畑が待ってるよ。小川のせせらぎが聞こえ。
อ่า ต่อไปเดี๋ยวจะเทสเพลงไทยให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ
ดวงใจอาดูรพอนักดนตรี
อ่า ได้แค่นี้ฮะ ติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ